ช่วงเปิดพลังทางปัญญา
กลับเข้ามาสู่ช่วง iSee กันต่อเลยดีกว่านะครับ iSee วันนี้นะครับขอเอาใจสาวๆหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะผมได้เก็บภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตของหนุ่มเซียจุนซูนะครับกับงานเซีย
ค่ะ
The Second Asia Tour Concert Incredible in Bangkok มาฝากทุกคนด้วยแหละครับ
ค่ะ
ผมว่านะครับสาวๆหลายๆคนนี่อยากจะดูแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
한순간도 될 수조차 없는 So can I come see you tonight? 이 바람에 몸을 실어 춤을 춰봐. 미칠 것 같은 마법이 시작돼. 감당할 수 없는 I see you dancing the light. Oh, something incredible, something so magical. 하늘이 맺어준 운명의 miracle, something incredible. 기적의
อืม
อ๋อ
I see.
I และคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ เป็นการต้อนรับการเปิดอัลบั้มชุดที่ 2 เป็นครั้งแรกในเอเชียของหนุ่มเซียจุนซูด้วยนะคะ
ครับ
และก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจมาก
จริง
เพราะเขาเลือกประเทศไทยเป็นที่แรกเลย
ใช่ ที่อุ้มชอบคืออะไรรู้ไหมหลังจากที่ได้ดู
ค่ะ
teaser ตัวแรกแล้วนะเรารู้สึกว่ามันมีความเป็นวินเทจ
ครับ ครับผม
11 o'clock
ที่สุดแล้วที่สำคัญมันเห็นได้ถึงว่าศิลปินคนนี้เขามีพัฒนาการที่ดีขึ้น
โน
แฟนๆถึงได้กรี๊ดไง
ครับ
กล้ามและ dance ทุกอย่างเป๊ะอ่ะ
โอ้ยชอบอ่ะแล้วเลยขอบคุณมากนะพี่โตนที่เอาภาพมาให้ได้ดูกัน
บอกแล้วผมจัดให้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ เมื่อต่อกันกับอีกหนึ่งเทศกาลดนตรีนานาชาติเลยต้องบอกว่านานาชาติเลยนะครับพี่บีมครับ
อืม ค่ะ
กับ Sonic Bang 2013 นั่นเองครับซึ่งคุณจะได้พบกับ
ค่ะ
30 กว่าศิลปินนะครับ 6 เวที
ค่ะ
แล้วก็เต็มไปด้วยความสนุกนะครับ ศิลปินระดับนานาชาติ เช่น Jason Mraz Pitbull Scandal ครับผม
ค่ะ
แล้วส่วนของในโซนไทยนี่นะครับไม่ว่าจะเป็น Scrubb นะครับ Slot Machine
ลิปต
ค่ะ
Stamp โอ้ยเยอะมากเอา
า
โตศักดิ์สิทธิ์มาด้วยมาหมดบูดาเปสต์เพียบ
เป็นว่า ใช่ครับมาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา แล้วก็เรามีบัตรมาแจกด้วยนะครับติดตาม
โอ
ค่ะ
รายละเอียด้เพิ่มเติมได้เลยนะครับ facebook.com/iteenclub รีบหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีกระแสที่อยากจะได้บัตรเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวครับ
แย่งกันสุดๆอ่ะ
ใช่เพราะอะไรเพราะว่าดนตรีมันมีทุกแนวเลย
จริงๆ
ครับผม
แล้วศิลปินแบบเป็นแบบสุดยอดอ่ะ
นะ
6 เวทีอะพี่เลือกเสพได้เลยแหละครับ
สุดยอดของแต่ละแนวอ่ะ
เราจะบอกว่าเทศกาลดนตรีอังกฤษอารมณ์แบบไหนนะ
ครับ
ครั้งเนี้ย
เป็นแบบนั้นเลย
เป็นอารมณ์แบบนั้นเลย
ใช่ครับ 24 สิงหาคมนี้นะครับ รีบหน่อยแล้วกันนะครับ
ส่วนช่วงนี้นะคะไปหาแรงบันดาลใจดีๆจากช่วง iTeen Inspire ค่ะ
iTeen Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ทุกวัน
แรงบันดาลใจดีๆวันนี้มาจากนิตยสารเซเว่นทีนกับหนุ่ม graphic designer ระดับรางวัลนานาชาติ คุณรักกิจควรหาเวช
ครับผมชื่อรักกิจควรหาเวทนะครับ ก็เป็น graphic design กับทำงานศิลปะครับ แรงบันดาลใจก็มาจากสิ่งรอบตัวนะครับ เช่นพวกธรรมชาติ พวกสิงสาราสัตว์อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็บวกกับประสบการณ์ที่เคยผ่านมา ผลงานที่ผ่านมาก็มีงาน Lacoste งาน Absolute แล้วก็งานวิ่งควายที่ชลบุรีครับสำหรับงาน Lacoste Light ก็แรงบันดาลใจมาจากจระเข้บนอกครับ คือเป็นนึกถึงพวกตอนที่เราเรียนรอดอหรือว่าเรียนลูกเสืออะไรเงี้ยมันจะมีตาสัญลักษณ์ประจำหน่วยประจำค่ายอะไรเงี้ยก็อยากจะเอาจระเข้นะมาปรับดีไซน์ให้มันเป็นเหมือนตายศอะไรพวกตาสัญลักษณ์ แล้วก็ ทำงานเป็นสไตล์ตัวเองก็คือใช้สีสันเยอะ
และนี่แหละครับแรงบันดาลใจง่ายๆจากผู้ชายที่ชื่อรักกิจควรหาเวชเห็นไหมล่ะครับว่าแรงบันดาลใจดีๆสร้างได้ทุกวันอยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นมันหรือไม่ว่าแต่วันนี้คุณมองเห็นแรงบันดาลใจดีๆแล้วหรือยังครับ
และอย่าลืมนะคะ วันนี้ชาว iTeen ค่ะ เรามีนัดกันค่ะ เราต้องนัดกันไป dance กันค่ะ ที่ลานกิจกรรมหน้า
ครับ
MBK Center กับงาน Hello Korea by MBK and iTeen วันนี้แล้วค่ะ 27 กรกฎาคม และเดี๋ยวค่ำๆมืดๆ ดึกๆ นิดหน่อยเนี่ยเราจะรู้กันว่าใครเป็น
ครับ
Popular Vote ประจำเวทีครั้งที่ 2 ประจำปีนี้
เวทีนี้เนี่ยเป็นเวทีแห่งการตัดสินศักดิ์ศรีของ cover dance เลยนะครับพี่ครับ
จริงๆนะ
จริงๆ
เพราะฉะนั้นเย็นนี้เรามีนัดกันนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราทั้ง3คนได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์
ค่ะ
8:50 ทางทรบ 5 กับรายการ iTeen วันนี้เรา3คนขอเตรียมตัวก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ
iTeen ค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ